ดีครับคุณโน
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นยังไงคะวันนี้กับการร่วมงานกับแบรนด์ HLA
ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยครับที่มางานของ HLA ที่เขาแบบว่าเชิญชวนมา แล้วก็รวมถึงมาครั้งแรกที่มาหาแฟนคลับชาวรังสิตด้วยเรียกได้ว่าไกลตัวเมืองมากเลย
ใช่ ใช่ครับผม และเป็นครั้งแรกด้วยครับที่เราได้เต้นเพลงฉ่ำซิงเกิลที่ 4 ของเรานะฮะ
เออเป็นยังไงคะกับการโชว์ฉ่ำแบบครั้งแรกใน หลังจากแบบนอกเหนือจากในรายการ
ก็แฟนๆตอบรับอย่างดีมากๆครับ ก็ทั้งที่เดินมาแล้วก็เห็นทุกๆแบบเวลาเดินผ่านมาก็เห็นว่าชั้น2ชั้น3ก็เต็มไปหมดเลยก็แฟนๆให้กำลังใจดีมากๆก็ขอบคุณมากๆครับ
ฉ่ำกันทั่วหน้า
ฉ่ำเลยครับเหงื่อ
ครับผม
ฉ่ำจริงๆครับเหงื่อเยอะ
ฉ่ำเลยครับ
ฉ่ำเวอร์
มาก เพราะว่า เราเต้นกันสุดจริงๆเหมือน MV เป๊ะเป๊ะเลย
ใช่
ใช่ครับแบบไม่อยากเชื่อเลยครับว่าคำคำเดียวจะ represent อะไรได้หลายอย่างขนาดนี้ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงการทำงานเพลงนี้นิดนึง
ก็การทำงานเพลงนี้ส่วนใหญ่อยากจะให้เครดิตพี่เขานิดนึงฮะ
อ่าพี่ตุ้ยครับผม
การทำงานที่เรียกว่ามีส่วนสำคัญมากเลยใช่ไหมครับพี่ตุ้ย
การทำงานอ๋อ
เอาไหนเราครับพูดหน่อย
ครับผมก็เพลงนี้ผมได้มีส่วนช่วยเขียนเนื้อเพลงด้วย
ทุกคนครับตบมือครับผม
ถ้ายังไม่ได้ยินเลยว่าตบมือเรื่องอะไร
<laughs>
ก็เพลงนี้ผมมีส่วนในการทำเพลงครับ แล้วก็มันมากกว่าเขาเรียกมันไม่ใช่แค่LYKN กับทีม RISER อะไรเงี้ยจริงๆมันจะเป็นหลายฝ่ายมากที่จะได้มาอยู่ในเพลงฉ่ำต้องขอบคุณทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านทุกคนเลยที่แบบทำให้เพลงนี้ออกมาตามที่ดีที่สุดนะคิดว่าดีที่สุดเท่าที่ตอนนี้LYKN แล้วก็ทุกคนจะทำได้
ในเพลงนี้ได้ร่วมงานกับพี่จุงแล้วก็พี่ปอนด้วย
ใช่
ใช่ครับผม
เนาะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ร่วมงานกับพี่จุงพี่ปอนใช่ไหมครับ พี่สองคนนี้ผมบอกเลยว่าเก่งมากๆเลยฮะ ทั้ง
ใช่ฮะ
ด้าน skill การเต้นและการร้องต้องให้เขาเลยครับ โดยท่อนแรปเนี่ยต้องเป็นพี่ปอนจริงๆ
เออ
ท่อนที่เสียงต่ำๆนี่เขาสุดยอดมาก
ครับผมนอกจากเก่งแล้วก็ยังเป็นพี่ที่น่ารักในกองครับแบบ
ใช
อ่
่
ว่า
า
คอยช่วย cheer up น้องๆคอยแบบว่าหาอะไรมาให้กินหรือว่าหาอะไรมาเล่ามาหาอะไรมาร้องเพลงให้น้องๆแบบตื่นตัวไม่กองไม่อ่อมอะไรเงี้ย
ไม่ออกไม่ออก
ถูกครับถูก
ใช่
สาย build energy ฮะ
เออได้ข่าวว่าเวลาก็ไม่ค่อยตรงกันด้วยนะใช่ไหมตอนซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับจริงๆจริงๆเราแทบจะไม่ได้ซ้อมตรงกันเลย แต่ว่าเหมือนพี่เขาก็ทำการบ้านมาดีมากๆครับเพราะว่าทั้งพี่จูพี่ปอนเนี่ยเขาก็ชอบเต้นมากๆอยู่แล้ว แล้วก็เวลาเขาเนี่ยเวลาอยู่ในคลาสเดี่ยวครับก็เต็มที่มากๆก็มาเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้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 นะก็พอได้มาคลาสรวมกันก็เหมือนได้ fit in กันเร็วมากๆ
MV ล่ะคะร้อนแรง
ก็ MV ต้องถามทุกๆคนแหละครับต้องถามแบบว่าคนที่ดูว่ารู้สึกยังไงบ้างส่วนตัวเราพวกเราLYKN ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับก็ยินดีมากแล้วก็
อ่า
happy มากที่ผลงานออกมาแล้วทุกคนชื่นชอบทุกๆฝ่ายครับผม
กี่องศาคะที่เราไปถ่ายทำ
ถ่ายจริงผมให้ประมาณ 30 35 แต่ MV ออกมาแล้วผมว่า 150
ไป 30 ไปปลาย อ่าใช่
เกินร้อย
อ๋อเพราะเรามันฮอตเกินเหรอ
ถูกครับพี่รัฐ
<laughs> เดี๋ยว
ว่าขนาดไหนคะ
วูบวาบเหรอครับ
รู้ว่าแค่ไหน
วูบวาบแค่ไหนสำหรับเพลงนี้ต้องถามไลยูเลยครับว่าวูบวาบไหมหลังจากดู MV แล้ว
หลังจากโชว์เมื่อกี้คือวูบวามมากนะ
<laughs>
ขอบคุณครับ
อยากให้แบบฉ่ำกันให้ สักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
ร้องใช่ไหมฮะ
ลองเพลงฉ่ำกันให้ดูสักท่อนหนึ่ง
เราฮุกไหมฮุก
เต้น TikTok หน่อย
ได้ครับผม
5 6 7 8
เธอเข้ามาทำให้ฉันช้ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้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 ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้ำช้ำชะดำช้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 ำ
หัวใจฉันมันช้ำโอ้
เมื่อเราไปแช่น้ำ
แค่มองก็วูบวาบ
เพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น challenge ใน TikTok
ใช่ครับก็เป็นเรียกว่าเป็นเพลงเต้นฉ่ำๆต้อนรับสงกรานต์ครับผม
เชิญชวนแฟนมาทำ challenge กัน
ก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนๆนะครับและยูทุกคนหรือว่าคนที่ถ่าย TikTok อยู่แล้วไม่รู้จะทำ challenge อะไรก็สามารถมาเต้นตามของพวกเราได้นะครับผมเพลงฉ่ำนั่นเองนะฮะซิงเกิลที่ 4 ของพวกเรานะครับ ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับรวมถึงเพลงที่ลงสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ อย่าลืมไปโหลดไปฟัง แล้วก็หาเพลง moment น่ารักน่ารักทำในช่วงสงกรานต์ได้ครับผม
พูดถึงสงกรานต์แล้วเนาะงานของเรางานของเราคิวแน่นขนาดไหนคะสงกรานต์นี้
โอ้จริงๆก็มีงาน fest ครับที่เราได้ไปเล่นกับได้พูดได้ยังนะ
พูดได้แล้ว
กับพี่จูพี่ปอนครับ ก็เป็นอีเวนต์แรกที่เราได้ไป collab ด้วยกัน
ใช่
ใช่ครับเจ็ดคนทีเดียวเลย ก็อาจจะมีสถานที่อื่นอีกบ้างก็ตอนนี้ยังไม่แจ้งไปทั้งหมดครับใช่ครับ
เนี่ยก็รอติดตามได้ที่ไหนครับพี่วิลเลียม
LYKN Official ครับ ได้เลยครับ
เป็นไปได้ก็
มีหลายวัน
เป็นไปได้ก็อยากให้ทั่วประเทศไทยเหมือนกันครับผม
ยินดีมากๆเลยครับผม
ใช่ค่ะนิดนึงว่าในตึก GMMTV เนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะคะสงกรานต์นี้เราสามารถสาดน้ำปะแป้งได้เราอยากสาดใครปะแป้งใคร
ทีละคนเลยไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้
ใครก่อน
อ่ะพี่ตุ้ยก่อนก็ได้
คุณเงียบไปนานแล้วคุณหน่อยก็ได้
อะไรถามว่าอะไร
อยากสาดน้ำใส่ใครได้ใน GMMTV
สาดน้ำใส่ใครได้ใน GMMTV ผมเลือกไปที่ใน GMMTV ใช่ไหมใน Riser Music ได้ไหม
ได้หมดเลยแล้วแต่
ผมอยากสาดน้ำคุณแกงส้มธนทัศน์ครับ
เอ๊
อยากไปแบบบอสขอปะแป้งหน่อยได้ไหม
นี่
แบบเขาเหนื่อยแล้วไงเขาแบบอยากเติมความชุ่มฉ่ำให้เขาหน่อย
ครับ ครับผมส่วนผมก็น่าจะเป็น พี่ถาครับ
โอ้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 
ไม่ช่วงนี้เราเข้าไปคุยกับพี่ถาบ่อย
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ปะ
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้เป็นสิริมงคล
ไม่ต้องพนมมือทุกคนไม่ต้องพนมมือ
เอออยากชวนพี่ถาอยากชวนพี่ถามาทำ challenge ฉ่ำกันใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าไม่เคยลองครับ
เข้าไปคุยแล้วอยากให้พี่ถา
ไปด้วย
บอกพี่ถามาเต้นด้วยกันไหมครับ
พี่ถามว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่ไม่อยากแย่งอาชีพน้องๆ
นี่ คนนี้เลย
เดี๋ยวเราตกงานเดี๋ยวเราตกงาน
ทุกนี่นะฮะ
ของผมแล้วฮะ
ขอ
ให้สาดน้ำใครเหรอ อ่ะพี่เตแล้วกันพี่เต
อ่า
เจอกับพี่เตบ่อยครับที่ฟิตเนสอะไรอย่างงี้แล้วพี่เขาเพิ่งเลี้ยงข้าวผมไปด้วยผมติดเขาอยู่ตอนนี้
ก็เลยไปสาด
ก็เลยไปสาดน้ำใส่เขาเลย
ก็เลยไปสาดน้ำเลย
รดน้ำให้พี่เตหน่อย
พี่เตบอกว่าขอบคุณนะแต่
แต่ไม่เอา
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ส่วนตัวของน้องเลโก้น้องเลโก้เลือกที่จะสาดน้ำเป็นไปได้นะครับ อยากให้พี่ๆทุกคนที่เป็นรุ่นพี่ของพวกเรานะฮะยืนต่อแถวหน้ากระดานเลยแล้วพวกเราก็
โอ้
หรือว่าเป็นสายยางดีไหมครับแบบ อย่างนี้ดีไหมเพราะเลือกไม่ได้จริงๆครับผมทุกคนดูแบบว่าน่าเคารพแล้วก็อยากจะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ทุกคนเลยครับผมใช่
เออ ก็เยอะมากอ่ะเอา สองคนได้ไหม พี่จุงพี่ปอนแล้วกัน
ถูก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 
ใช่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยคุยเคยปรึกษาแบบเรื่องชีวิตของเขาแล้วสนิทดีแล้วก็รู้สึกว่าเราได้รู้นิสัยของเขาเยอะแล้วก็อยากจะแบบแกล้งแบบที่เขาแบบมีอย่างที่เขาไม่ชอบแล้วอยากแกล้งเขาอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็
อันนี้อีเวนต์แรกที่จะได้ขึ้นกันก็คือ
ใช่ใช่
ค่ะ
อันนี้อย่าบอกใครนะครับผมอันนี้เป็นความลับนะฮะห้ามหลุดไปไหนเลยนะครับว่าเราจะแกล้งพี่จุงพี่ปอนได้ไหมครับผม
ใช่
ห้ามหลุด
ห้ามหลุดนะฮะ
แต่พูดตรงนี้นะ
แอบบอก
อ่ะถ้าอย่างนั้นน้องอวยพร ปีใหม่ไทยสำหรับแฟนๆ
ขออวยพรนะครับให้แฟนๆทุกคนนะครับสำหรับปีใหม่ไทยก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับผมขอให้แฟนๆมีสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกคนแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับไปหยุดก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวมากๆนะครับ
แล้วก็สงกรานต์นี้ถ้าใครไม่มีแผนที่ไหนก็ชวนเลยลูกหลายเพลง
และสำหรับวันสงกรานต์นี้นะครับ หากใครยังไม่มีนัดนะครับ พวกเรา LYKN ขอเป็นตัวแทนนัดทุกคนนะครับ มาดูความฉ่ำของพวกเรากันได้นะครับผมทุกงานตามอีเวนต์ต่างๆเลยนะครับ สามารถติดตามได้ใน LYKN Official เลยนะครับ และอย่าลืมมาฉ่ำกันนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ